โอ้ย โอ้ยโอ้โหมึงจะคานโอ้โห สรุปเราอยู่ที่ไหนเนี่ย มีกำแพงแตกตรงนี้ด้วยเอ้ย โอ้ เอาเข้าไม่ได้เหรอ ว่าเป็นอะไรอะไดอารี่ของแม่มด อ่าอ่านเลย ฉันเกลียดโรคภัยเจ็บปวดของฉัน มันห้ามไม่ให้ฉันออกไปเล่นข้างนอก มันมันห้ามให้ผู้คนรักฉัน ประมาณนั้นแหละครับ อ๋อ คือน้อง คือ คือแม่มดเราป่วย ก็เลย ก็เลยไม่มีคนมารัก ป่วยเป็นอะไรอ่ะ แม่มดเราป่วย เข้าใจแล้ว กระจกสีดำ กระจก อันนี้อะไรเนี่ย เป็นรูปปั้นผู้หญิงคนหนึ่ง คุยได้ด้วยเหรอ <laughs> จะตายไหมเนี่ย คุย แหวนฉัน ฉันหามันไม่เจอ อ๋อ คุณผู้หญิงนี่ครับ ทำแหวนหาย แหวน อุ๊ย เสียงอะไร เป้งเหรอมั้ง โอเค เราไปดูห้องต่อไปกัน อ้าว ล็อก แหวน เราไม่มีแหวนให้ แหวนอะไร แหวนของฉัน แหวนคุณอยู่ไหน อืม แหวน เราต้องกลับไปเหรอ เดี๋ยวไปดูซิข้างหลังมีอะไรบ้าง เฮ้ย เสียงอะไร เฮ้ย เหมือน เหมือน เหมือนมีอะไรตกลงมาแล้ว โอ้ เก้าอี้ตกเลยเลยนะหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เราออกไปเช็คได้ไหม โอ้ คุณแมวยังอยู่ ได้ยินเสียงอะไรตกมา ดังมากเลย เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ ใช่ มีอะไรเกิดขึ้น เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรเกิดขึ้น คุณ เอ๊ะ โอ้โห โอ้คอมันอี โอเค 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 เราไม่สนใจ เราไม่สนใจ เพลงจบแล้ว เอาอ่านไม่ได้ด้วยนะ สงสัยเราเล่นจบแล้ว ในส่วนนี้ มีทางลับใหม่มาท่านผู้ชม เป็นปล่องไฟไปดูข้างในไหม ต้องดูแล้วแหละ มีรู มีรูแล้วก็มีบันไดลงไปข้างล่าง โอ้ย ไม่ตกใจ ไม่ตกใจ โอเค เราบอก เราไปบอกคุณแมวก่อนว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามา คุณแมว เดี๋ยวเรามานะ โอเค บอกไม่ได้ <laughs> โอเค ผู้ชม ลงไปด้านล่างกัน จึ๊บ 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 โหลึก เฮ้ย โอ้โห เอ้ย อ๋อ ตรงนี้นี่เอง กลับมาที่เดิมท่านผู้ชมข้างล่างอ่ะ แล้วทำไมทางมันเปลี่ยนไปอ่ะ มีคนนั่งกินด้วยอ่ะ โอเค โอเค ท่านผู้ชม เราต้องหาแหวนให้กับรูปปั้นตรงนั้น มีคนเต็มเลย แล้วเราออกไปตรงอื่นได้ไหม อ๋อ เราออกไปไม่ได้ มีลูกศรชี้อยู่ ขอโทษ ขอโทษพากลับที่เดิมได้ไหมไม่ได้เหรอ โอ้เอ้ยโอ้โหมึงจะพังก็โอ้โห จะพังทุกครั้งที่กูเดินแล้วไหมล่ะ เปิดไหม เปิดสิปังเปิด มีอะไรด้านในอ่ะทำไมมันมืดเงี้ยใครต้มอะไรไว้เนี่ย มันเดือดหยุดไฟไหมมันเดือดแล้วเหรอไม่หยุดก่อนแล้วกันนะ มีประตูแต่ประตูก็ปิดต่อหน้าเปิดไหมไม่เปิดแล้วกันนะมันไม่รับเราแล้ว เอ้าตรงนี้คือเอ้า มึงจะมีเจ้าหน้าที่ทุกที่เลยไหมล่ะฮะโอเคผู้ชมเราลองหยุดไฟดูนะ เอ่อดมอ่ะดมกลิ่นก่อน กลิ่นเก่ามาก ไม่ไอ้กลิ่นนั้นมันไม่ทำให้เราหิวขนาดนั้นโอเคมีอะไรด้านในเนี่ยเปิดดูได้ไหมเนี่ยดูอะดูดู โอเคเป็นแค่เหล็ก โอเคเราต้องเปิดดูแล้วนะท่านผู้ชมอ่ะเปิด use in area for to เราใช้ผ้าเปิด อ่ะฮะเราเปิดมาแล้ว ลองดูข้างในนะ อ๋อแตะไม่ได้ร้อนเกินโอเคเราต้องใช้ผ้า มีเสียงด้วยอะ โอเคเราออกไปดูด้านนอกกันนะ โอ้โห โอ้โหเลือดเหรอ อี มีอะไรตรงนั้นด้วย มีตะเกียบติดอยู่ใน โครงกระดูกอะไรลิฟโครงลิฟ ลิฟลิฟนี่ลิฟนี่มัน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 แปลว่าแปลว่าอะไรนะผู้ชมอ๋อ อ๋อซี่โครงอ๋อซี่โครงอ่าใช่ลิฟอาย <laughs> เอามาไหมเอามา ได้ตะเกียบทองมา ว่าว่าไม่ได้ออกดีๆไปตรงอื่นไม่ได้หรอเฮ้ยไปได้นี่ไงอ๋อเป็นกำแพงโอ้โหมีแต่กระดูก ที่นี่เขากินอะไรกันวะเนี่ย ออกไปด้านนอกแล้วกันเอ้ย อะไร อะไร เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรแล้วเราเดินมา มีอะไรเปล่าไม่มีเหรอ โอเคงั้นเราออกไป เดี๋ยวได้เราได้ตะเกียบมานะลองใช้ดู มีแหวนต้องมีแหวนแล้ว เสียงกิ้งกิ้งกิ้งอย่างเงี้ย แต่แต่เราคีบเราคีบไปแล้วได้ ได้แหวนของหมูมา อะไร ไปเลยนะไม่ตกใจแล้วมีอะไรน่ากลัวกว่านี้อีกว่าไม่ได้กลับไปดีโอเคเราจะกลับกันนะทุกผู้ชม อืม ไม่ให้กูออกจากที่นี่อีกไอ้โคโค่นั้นยังอยู่โอเคเราต้องเข้าไปข้างในใช่ไหม ไหนใคร ใครยังไม่ตายฮะ เองใช่ไหม เอามาคืนเหรอ อ่ะ เรามาคืนได้ไหม เอ้ย คืนได้ด้วย เอาไป โกรธใช่ไหม ตรงไหน ตรงลิฟต์สิ ที่เดิม โอเค เรามาคืนแล้วนะ ออกนะ เออ อะไร อะไร โอเค ออก ออกนะ โอเค ออกได้ยัง เฮ้ย ปิดเลย ปิดงี้เลยเหรอ โอ้กลับไม่เข้าแล้ว โอเค เสียง คุณได้ยินเสียง เสียงอะไรลงมา กูไปละ กูไปละ เฮ้ย ออกเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เงียบเลยท่านผู้ชม เงียบกริบเลย อุ้ย เราลงไป เราลงกลับไปได้ไหมอะเดี๋ยวเรา เราไป save ก่อนนะ ถ้าเราลงกลับไปเราจะอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมปะมีปืนไหมเนี่ย ขอปืนหน่อยดิ ลองลงไปดูนะ อุ้ย ทุกคนหายไปแล้วท่านผู้ชม ออกออกได้เหรอ ออกได้ด้วยเว้ย เออว่ะมันมีประตูอันนี้เปิดอยู่นี่ปิดอยู่นี่ท่านผู้ชม เราเปิดได้ยัง อ๋อ ยังยังไม่เปิด เพราะอ๋อ ยังบ้านยังไม่กลับเป็นธรรมดาใช่ไหม โอเค ข้างล่างไม่น่ามีอะไร เราขึ้นไปข้างบนกัน แล้วเมื่อกี้มีคนลงมาใครอะ เอ้า ทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ประตูก็หายไปแล้วท่านผู้ชมเห็นปะแล้วก็มีหนังสือตั้งอยู่ โอเค แสดงว่าข้างล่างกลับไปเหมือนเดิมแล้ว โอ้แต่แต่พื้นยังไม่หายนี่ โอเค เราไปห้องต่อไปกันนะ เราให้มา เรามาให้แหวนกับคนนี้ก่อน เอาไปแหวนหมูของเธอ โอ้โยนให้ด้วย นี่มัน ขอบคุณนะ ประตูเปิด อืม ขอบคุณครับ เอาแหวนกลับมาได้ไหม โอเค ประตูเปิดแล้ว let's go อุ้ย เสียงอะไร เฮ้ย ไอเกมเปรตนี้จะมันมันจะไม่มีใครตายบ้างไหมเนี่ย ถูกใครฆ่า ทำไมเราเราเจออะไรกับใครทำอะไรให้ใครตายหมดเลย แล้วเมื่อกี้มันขยับเหรอ เอาแหวนมาไม่ได้ด้วยนะโอเค โลภอย่างเดียวเลย โอเคไปโอ้ยเราขึ้นเราขึ้นขั้นที่ชั้นที่ห้าชั้นที่หกแล้ว เฮ้ย เหมือนเราจะเดินไปเจอกับอะไรเลย อะไรอ่ะ เอ้ย คุณคุณแม่มดมาช่วยเราไว้ เอากดดูกระจกตรงนั้นไม่ได้ด้วย เฮ้ยคุณแม่มดช่วยเราไว้ หรือว่าเราจะเจอคุณแม่มดแล้ว โอ้ my god อะไรเนี่ย เอาไหมไม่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 เดี๋ยวตาย โอเคห้องล็อกดูเหมือนเราต้องหยิบมาแล้วสินะ หยิบมา เอ้ยเอ้ยโอ้โหถืออย่างนี้เลยโอ้ยน้องน่ารักน้องน้องถือตุ๊กตาดิ ระวังวันนี้ได้ไหม เราต้องวางให้ถูกสีล่ะ เอางั้นเอาสีเขียวมาวาง ตรงนี้ โอเคแล้วก็สีแดง แล้วสีม่วงอยู่ไหนอะ ปึ๊บ โอเค จึ๊บ อ่ะ เฮ้ยประตูเปิดแล้วเอ้าแล้วสีม่วงอะ ประตูเปิดเอ้ย โหทุกคนหันมามอง <laughs> อะไรอะไรเราไม่กลัวหรอกนะใครหันมามองเมื่อกี้ฮะ โธ่ เป็นสนามหญ้าท่านผู้ชมเฮ้ยเจอแมว คุณแมวดำครับโย่ ดูดูเหมือนที่นี่จะเป็นชั้นบนนะชั้นบนสุดเหรอ
Please set me free. Don't be afraid. I am always by your side. Come now, my friend.